ดาราเนี่ยผมมีจุดที่ต่ำที่สุดคือมีช่วงหนึ่งอยากตาย
จริงเหรอ
อยากตายแบบอันนี้ที่คนที่ไอจะรู้มากๆเลยคือผมมาช่วงนั้นคือ เริ่มเมาเหล้าแล้ว
อืม
เป็นช่วงแบบ คือแฟนคลับจะเริ่มเป็นห่วงอ่ะกินเหล้าหึงเลยแล้วก็ เริ่มทิ้งงานเริ่มแบบ บ้านหมุนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งบ้านหมุนก็เกิดจากการกินเหล้าเนี่ยแหละนะจริงๆแล้วเป็นสิ่งที่ไม่ดีมากๆเลยคือช่วงนั้นคือเป็นช่วงที่
อืมอืม
วงแตกใช่ไหมแม่ป่วย ธุรกิจเจ๊ง
อ่า
คือตอนนั้นเริ่มทำ gift shop ก็เจ๊ง
อ่า
มีม็อบมาปิดแล้วก็ไปทำร้านเสื้อผ้าที่ประตูน้ำก็ปิดราชประสงค์ ชีวิตเริ่มมีหนี้นะตอนนั้นก็ประมาณปี3ปี4อ่ะก็เริ่มแย่แล้วก็ มันเป็นจุดที่ ไม่ไหวแล้ว แก้ไม่ได้ว่ะอายุ19 20แก้ไม่ได้แล้ว5ล้านตอนนั้นมีหนี้5ล้าน
อืม
แล้วก็แต่จากคนเคยมีนะตอนนั้นก็ถือว่าตัดกำไรอะไรเนี่ยจ่ายภาษีอะไรนู่นนี่น่ะเหลือเดือนละล้าน
อืม
เด็กอายุ19 20มีเงินเดือนละ1ล้านใช้ไม่อยากฆ่าตัวตายแต่อยากตายโดยอุบัติเหตุ
ทำไมนะตอนนั้นมาคิดอะไรอยู่
กลัวบาปกรรม
อ๋อ
เหมือนเป็นเด็กโรงเรียนพุทธอย่างเงี้ยกลัวบาปกรรม
เออ
ขับรถก็แบบเมื่อไหร่รถแม่งจะสวนเกาะกลางมาชนกูวะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
หรือขึ้นเครื่องบินก็แบบเครื่องบินตกวะ หรืออะไรก็ได้ขอนอนแล้วไหลตายวะอะไรอย่างเงี้ย ไม่ตายสักทีแล้วอันนี้มันจะเป็นเรื่องลึกลับนิดนึงแหละคือช่วงก่อนสมัยที่เป็นนักร้องเนี่ย
อืม
สมาธิผมดีมากๆซึ่งทุกวันนี้ผมว่าผมก็ยังมีตรงนั้นอยู่นะไม่งั้นผมจัดรายการ7นาที จำสคริปต์อะไรอย่างเงี้ยได้ไม่ขนาดนั้นคือ มันจะเหมือนหนังเรื่อง Inception น่ะที่มันฝันซ้อนฝันน่ะแล้วผมเคยเหมือนนั่งสมาธิแล้วมันแบบ
อ่า
มันเห็นแสงขาวแล้วกันนะมันแต่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะก็นั่งแล้วมันเริ่ม เหมือนคล้ายๆถอดจิตแต่อย่าถึงขั้นนั้นเลยแค่ว่าตัวเรายังนั่งอยู่แต่เหมือนเราเดินไปเราจำลองว่าเราเดินไปบ้านเราเห็นห้องเห็นอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ฝึกตัวเองในช่วงที่เหมือนแบบนั่งทัวร์คอนเสิร์ตหลับบนรถอะไรอย่างเงี้ยเพื่อไม่ให้ฟุ้งซ่านเพราะว่ามันเหนื่อยมากตอนทัวร์คอนเสิร์ต
อืม อืม
แล้ว ผมจะสามารถรู้ได้ว่าเราฝัน ช่วงนั้นนะแต่ช่วงนี้ความสามารถนั้นหายไปแล้วเพราะว่าไม่รู้อะไรก็ไม่รู้จนมีวันหนึ่งที่จิตมันอยากตายบ่อยๆเนี่ย
อืม
มันฝันว่าตอม่อรถเนี่ยกำลังขับรถอยู่ตอม่อสะพานเนี่ยหล่นมาทับรถ แล้วก็ตาย
อืม
ในใจ ตายแล้วเว้ยอย่างเงี้ยกูตายแล้วโคตรมีความสุขเลย
อืม
พอตายไปเสร็จ มันเหมือนมันลงไปอีกเลเวลหนึ่งคือเป็นห้องมืดๆนั่งอยู่เฉยๆแล้วก็เป็นชุดขาวแล้วเป็นชุดขาวเลือดเลือดไม่มีแล้ว เราก็เฮ้ยอะไรวะเนี่ย นี่กูอยู่ที่ไหนวะ
อืม
แล้วสักพักหนึ่งก็เลยเริ่มนั่งนั่งนานมากเลยแล้วก็มีเหมือนคนแก่ๆเดินมาถามว่า หนูจะกลับขึ้นไปไหมลูก
อืม
ยังไม่ถึงเวลาของหนูนะ ตอบแบบมีความสุขเลยไม่กลับครับ อยากอยู่อย่างนี้ครับเหนื่อยแล้วครับแบบกวนตีนด้วยเหนื่อยแล้วครับเหมือนเด็กเด็กมีปัญหา
เออ อืมอืม อืมอืมอืม
หันไปเจอคนแก่นั่งเป็นตับเลยใส่ชุดขาวนั่งเงี้ย
ใครก็ไม่รู้
นั่งแบบเหมือนหมดอะไรตายอยากก็เลยหันไปคุยกับป้าข้างๆคุณป้ามาทำอะไรครับ เขาก็ตอบแบบเสียงแบบไร้จิตวิญญาณเลย ป้าเป็น เหมือนเจ้าหญิงนิทราอยู่ที่โรงพยาบาลรอกลับไปฟื้นกูก็ชิบหายแล้วนี่แม่งไม่ใช่เรื่องเล่นๆแล้ว
<laughs> เออ
แล้วก็เหมือนอยู่ในนั้นน่ะทำยังไงก็ไม่ตื่น
อืม
จนสมองมันแบบไอ้โง่เอ้ย พ่อแม่มึงก็ยังอยู่
อืม
นี่5 ล้านคือคิดออกหมดเลยความเก่งเลขของเราแม่งกระแดะกลับมาหมดเลย
อืม